โอ้ย มื้อนี้ฝนตกเด้อพี่น้อง กูบ่ม้างเถียงนา ฝนก็บ่ตก บัดกูม้างเถียงนาละฝนตก บ่มีหม่องสิอยู่ บ่มีหม่องสิเซาแล้ว ฝนตกอ่ะ บ่มีแนวเฮ็ดกินก็จี่ข้าวจี่นี่แหละวะ จี่ข้าวจี่ใส่ไข่บ่ยายลำ
ใส่ไข่ล่ะ
ใส่อันนั้นนำบ่ ไอ้อิหยังเกาะ ไอ้รสดี รสดีใส่บ่ รสดีอะ
ใส่แล้ว ใส่เกลือบ่
โอ้ย รสดีใส่แล้ว รสดีใส่เฮ็ดหยังเกลือไหม มันพอดี ฝนตกแดดออก ฝนตกแดดไม่ออก หนาวเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย จี่ข้าวจี่ทาไข่แล้ว หมาน้อยก็นอนหนาว ไก่ก็เพราะไก่ไปหากินบ่ได้อะ ฝนตกอะ เดี๋ยวมันก็มาดอก ฝนตกไม่มีหญ้าเกี่ยวให้งัวบ่ บาดทีเนี่ย เฮ็ดจั่งใด ฝนตกอะ นี่บ่ได้ไปยากหากากน้ำตาลหาทำอีกบ่บาดเนี่ย ซั่นแล้วเอามาหดเฟียงให้มันกินน่ะ เออ โอ้ เสียดายบ่ได้เกี่ยวหญ้าแพงโกลาไว้เมื่อเช้านี่เนาะ ช่วงฝนบ่ได้ตกกันเนาะ รอไปยังรอ เอ้า แม่นหยังซั่นล่ะเนี่ย เนี่ยพากินข้าวแซ่บตินะ จี่ข้าวซะแล้ว พอมันแหม พอมันแหมๆ ฮะ
บ่ได้ล้าง
แม่นละ ปิ้งพอแหมๆ แล้วก็ทาไข่ เอาละ ส่ำนี้ละ ฝนตก